สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ใกล้ถึงฤดูกาลในการล่อผึ้งโพรงป่าแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา ดูแลกล่องล่อผึ้งโพรงป่าก่อนที่จะนำไปล่อกันครับ อันนี้เป็นกล่องล่อผึ้งโพรงป่าที่ผมสั่งซื้อมา ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มา สั่งซื้อมาออนไลน์มานะครับ ก็ ในราคากล่องละสองร้อยห้าสิบบาทครับ <coughs> ถามว่า โอเคไหมนะครับก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าจะต้องปรับปรุงครับสิ่งที่จะต้องปรับปรุงก็คือ ทางเข้าครับปากทางเข้านะครับแคบไปนะครับ แล้วก็ไม่มี ไม่มี ลานบินให้เขานะครับ แคบไปเดี๋ยวผมต้องปรับปรุงตัวนี้นะฮะเนี่ย แคบไปนะฮะ การที่ ทำทางเข้าออกแคบเนี่ยนะครับ มัน ยังไงหมายความว่ามัน เหมือนกับถนนนะฮะแบบแบบเนี้ยเปรียบเสมือนถนนสองเลนนะฮะแต่ของผมเนี่ยผมกะว่า โดยโดยส่วนตัวนะครับอย่างน้อยประมาณสักสิบเซนนะฮะต้องขยายออกไปสิบเซน สิบเซนจะได้ถนนแปดเลนนะ หรือถนนสี่เลนนะครับเนี่ยสมมติเป็นสี่เลนเราขยายอีกให้มันเป็นแปดเลนเลยนะครับอัตราการเข้าออกของผึ้งก็จะสามารถเข้าออกได้สะดวกแล้วก็ได้ใน ปริมาณหรือจำนวนทีละ หลายๆตัวนะครับอันนี้เป็นวิธีคิดของผมนะฮะอันนี้ต้องปรับปรุงตรงนี้นะครับปรับปรุงทางเข้าออกแล้วก็ทำลานบินให้เขานะครับอันที่สองครับถ้าได้มาแล้วเนี่ยเราจะสังเกตนะฮะเนี่ย ก็จะมีช่องๆอยู่นะฮะเป็น กล่องเปิดฝาบนนะฮะข้างบนเขาก็ ทำยังไม่เนียนนะฮะเนี่ย ผมจะต้องอุดรูรั่วตรงนี้ด้วยนะครับ น่าจะสองจุดนะครับที่จะต้องปรับปรุงกล่องล่อผึ้งนะครับและที่สำคัญไม้ที่ซื้อมานี้ก็ เป็นไม้ใหม่นะฮะ มีกลิ่นไม้อยู่ช่วงนี้ต้องนำมาตากแดดนะครับทำให้เขาเก่าๆนิดนึงนะครับมาเดี๋ยวเรามาเจาะกล่องล่อผึ้งโพรงป่ากันครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมต้องมีคือสว่านครับ สว่านนะครับ ขนาด หกมิลนะครับของผมเนี่ยขนาดหกมิล นะเดี๋ยวเราก็ไปเจาะเลยนะครับไปซ่อมแซมไปเจาะ อย่าลืมนะครับ เพื่อความสวยงามผมเจาะใหม่เลยนะครับอันนี้มันไม่ค่อยสวย ในสายตาผม <laughs> เจาะใหม่เจาะใหม่ ผมนี่ ต้องประมาณสักสิบเซนครับท่านผู้ชมนะครับประมาณสิบเซน สิบเซน เจาะเรียบร้อยนะครับแม่ตอนนี้ฝนเริ่มมาละ เราจะสังเกตได้ว่าเนี่ยแปดเลนอันนี้สี่เลนนะครับอัตราการเข้าออกของผึ้งก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับได้ในปริมาณที่เยอะขึ้นทำให้ ผึ้ง สร้างรวงรังได้เร็วขึ้นได้น้ำหวานเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ขัดด้วยกระดาษทรายครับเนี่ยขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ พวกเสี้ยนทั้งหลายเนี่ยออกไปนะครับ ซึ่งเขาก็จะเข้าออกได้สะดวกนะครับ ซึ่งเขาเป็นชอบเป็นสัตว์ที่ชอบความ สะดวกสะอาดนะครับแล้วก็ปลอดภัย เดี๋ยวรูนี้ผมก็จะหาไม้มาปิดนะครับผมจะใช้รูนี้นะครับเป็นทางเข้าออกเห็นไหมฮะ เรียบนะครับเกลี้ยงเกลาแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยไม่มีเสี้ยนแล้วนะครับ มีช่องทางการจราจรที่ขยาย ได้หลายหลายเลนมากขึ้นนะนะครับ ผมก็หาไม้นะครับเดี๋ยวก็จะปิดช่องทางการจราจรช่องนี้ซะนะ ปิดซะปิดซะนะครับ ผมปิดช่องนี้เลยนะครับปิดช่องที่ เจ้าของเดิมเขาทำทิ้งไว้นะครับมันไม่ค่อย work สำหรับผม มันไม่ค่อย work ปิดเลยนะครับ เนี่ยปิดแล้ว ตรงนี้เราก็ทำลานบินให้เขานะครับ ทำลานบินให้เขา ให้เขามีที่เกาะนะครับเวลา จะเข้าออกนะครับ โอเคนะครับ ก็มีลานบินให้เขาแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับทางเข้าออกกว้างขึ้นมีลานบิน แล้ว ตรงส่วนนี้ แล้วก็ปิดแบบนี้เลยนะครับ แต่จุดที่ผมจะแก้ไขอีกอย่างก็คือรูพวกนี้ <laughs> ดูที่เขา <coughs> ฝาด้านบนเนี่ยนะฮะไม่ไม่ค่อยเรียบนะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำใหม่ปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ใช้ไม้นะ ไม้ระแนงแบบนี้นะครับ ตีโปะแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็ปิดได้ละนะครับ มืดละนะครับ มืดทึบละ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำไป ตากแดดนะครับ ให้เขาเก่าๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นของไม้ ไม้ใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็ทาไข่ผึ้งนะครับ ทาไข่ผึ้งแล้วก็ฉีดพ่นด้วยฟีโรโมนก็สามารถใช้ได้แล้วครับ เนี่ยกล่องล่อผึ้งโพรงป่านะครับ หลังจากที่เราซื้อมาเราก็อาจจะต้องมาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ มาปรับปรุงทางเข้าออกให้มันดีขึ้นนะครับ สะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้นนะครับ สัญจรได้เยอะนะครับ ก็สามารถนำไปเป็นกล่องกล่องล่อผึ้งโพรงป่าได้นะครับสำหรับคลิปนี้พบกันในเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม